สวัสดีครับผม Arm Sarun พบกับผมกับข้อมูลประวัติศาสตร์ที่สำคัญของโลกได้ใน YouTube Channel Arm Sarun มังกรไสยาสน์ คลิปนี้ผมจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปี โดยเนื้อหาจะพูดถึงรอยต่อของยุคสมัยของการปกครองของแต่ละราชวงศ์ ตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชจนถึงยุคปัจจุบันปีคศสองพันยี่สิบ โดยรวมแล้วจะมีประมาณ สิบเก้า ราชวงศ์หลักบวกกับสองระบอบการปกครองใหม่ ก่อนที่เราจะมาทำการศึกษาเกี่ยวกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปี ผมขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับข้อมูลโดยสังเขปของประเทศจีนกันก่อนครับ ประเทศจีนตั้งอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออก อยู่ทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศอื่นถึง สิบสี่ ประเทศ ได้แก่ประเทศรัสเซีย มองโกเลีย เกาหลีเหนือ เวียดนาม ลาว พม่า อินเดีย เนปาล ภูฏาน ปากีสถาน อัฟกานิสถาน ทาจิกิสถาน เคอร์กิสถาน และคาซัคสถาน ประเทศจีนอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยครับ ประเทศจีนมีเนื้อที่ของประเทศทั้งสิ้น เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นลำดับที่สามหรือสี่ของโลก ประเทศที่ใหญ่เป็นลำดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศรัสเซียมีเนื้อที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านตารางกิโลเมตร ลำดับสอง แคนาดา เก้าจุดเก้าแปด ล้านตารางกิโลเมตร ลำดับสาม อเมริกา เก้าจุดหกสาม ล้านตารางกิโลเมตร ลำดับสี่คือประเทศจีน มีเนื้อที่ เก้าจุดหก ถึง เก้าจุดหกสี่ ล้านตารางกิโลเมตร ลำดับที่ห้า ประเทศบราซิล แปดจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร ลำดับที่หก ประเทศออสเตรเลีย เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร และลำดับที่เจ็ด ประเทศอินเดีย มีเนื้อที่ สามจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตร ประเทศจีนใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ ยี่สิบ เท่า ประชากรในประเทศจีนปัจจุบันนี้มีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ประมาณ หนึ่งในห้า ของประชากรของคนทั้งโลก ชนชาติที่อยู่รวมกันในประเทศจีนมีถึง ห้าสิบหก ชนชาติ โดยมีชาวฮั่นประมาณ เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นชนกลุ่มน้อย ภาษาที่ใช้ใช้ภาษาจีนกลางเป็นภาษาราชการ และมีภาษาท้องถิ่นในมณฑลต่างๆ เช่น เสฉวน หูหนาน แต้จิ๋ว ไหหลำ กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน ฮักกา และเซี่ยงไฮ้ การออกสำเนียงภาษาจีนกลางจึงเพี้ยนไปตามท้องถิ่น คล้ายๆกับคนไทยเรานะครับที่มีภาษาไทยสำเนียงอีสาน สำเนียงเหนือ สำเนียงใต้ ศาสนามีลัทธิขงจื้อ ลัทธิเต๋าของเล่าจื้อ พุทธ อิสลาม และคริสต์ โดยเฉพาะลัทธิขงจื้อได้ฝังรากลึกในภาษาและวัฒนธรรมของจีนมานับเป็นพันๆปี สกุลเงินประเทศจีนใช้สกุลหยวน หนึ่งหยวนในปัจจุบันมีค่าเท่ากับประมาณ สี่จุดห้าเก้า บาท เขตการปกครอง ได้แบ่งขอบเขตการปกครองภายในประเทศออกเป็น ยี่สิบสาม มณฑล โดยรวมถึงไต้หวันที่มีข้อพิพาทกันด้วย มี ห้า เขตปกครองตนเอง ได้แก่ กวางซีจ้าง มองโกเลียใน หนิงเซี่ยหุย ซินเจียงอุยกูร์ และทิเบต มี สี่ มหานครที่ขึ้นตรงต่อส่วนกลางได้แก่ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เทียนจิน และฉงชิ่ง มี สอง เขตบริหารพิเศษได้แก่ฮ่องกงและหมาเก๊า ปัจจุบันประเทศจีนปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศจีน ผู้นำสูงสุดของประเทศคนปัจจุบันคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เราจะไปพบกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปีหลังไตเติ้ลนี้ครับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปี เริ่มตั้งแต่ปีคศ สามพัน ก่อนคริสตศักราช จนถึงปีคศ สองพันยี่สิบ ในยุคปัจจุบัน จะแบ่งออกเป็นสองช่วงหลัก ช่วงแรกจะเป็นช่วงปีคศ สามพัน ก่อนคริสตศักราช จนถึงประมาณปีคศ สองพันหนึ่งร้อย ก่อนคริสตศักราช จะเป็นช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์และช่วงที่สองตั้งแต่ปีคศ สองพันหนึ่งร้อย ก่อนคริสตศักราชจนถึงปีคศ สองพันยี่สิบ จะเป็นยุคประวัติศาสตร์ เราจะมาดูภาพรวมรอยต่อของแต่ละยุคของการปกครองกันก่อนครับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปี เริ่มตั้งแต่ปีคศ สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันเจ็ดสิบ ก่อนคริสตศักราชเป็นช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ราชวงศ์ที่หนึ่ง ราชวงศ์เซี่ย ปีคศ สองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ที่สอง ราชวงศ์ซาง ปีคศ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสี่สิบหก ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ที่สาม ราชวงศ์โจวตะวันตก ปีคศ หนึ่งพันสี่สิบหก ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ที่สี่ ราชวงศ์โจวตะวันออก ปีคศ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ที่ห้า ราชวงศ์ฉินของจินซีฮ่องเต้ ปีคศ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยหก ก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ที่หก ราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ปีคศ สองร้อยสอง ก่อนคริสตศักราชจนถึงปีคศแปด ราชวงศ์ ที่เจ็ด <coughs> ราชวงศ์ซิน ปีคศเก้าถึงปีคศยี่สิบสาม ราชวงศ์ที่แปด ราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ปีคศ ยี่สิบห้าถึงปีคศ สองร้อยยี่สิบ ราชวงศ์ ที่เก้า ราชวงศ์จิ้นตะวันตก และราชวงศ์ที่สิบ ราชวงศ์จิ้นตะวันออก ราชวงศ์ที่สิบเอ็ด ราชวงศ์เหนือใต้ ราชวงศ์ที่สิบสอง ราชวงศ์สุย ปีคศ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงหกร้อยสิบแปด ราชวงศ์ที่สิบสาม ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ถังจะมีสองช่วง ก็คือนับแล้วก็คือตั้งแต่ปีคศหกร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงเก้าร้อยเจ็ด ราชวงศ์ที่สิบสี่ ราชวงศ์อู่โจวของพระนางบูเช็กเทียน ปีคศหกร้อยเก้าสิบ จนถึง ปีคศเจ็ดร้อยห้า ราชวงศ์ที่สิบห้า เป็นยุค ห้าวงศ์สิบรัฐ เป็นยุคที่มีการแตกแยก ปีคศเก้าร้อยเจ็ด จนถึง เก้าร้อยหกสิบ ราชวงศ์ที่สิบหก ราชวงศ์ซ่ง ช่วงที่ปาบุญจิ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับ ปีคศเก้าร้อยหกสิบ ถึงปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราชวงศ์ที่สิบเจ็ด ราชวงศ์หยวน ของชาวมองโกล ปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ราชวงศ์ที่สิบแปด ราชวงศ์หมิง ปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึงหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราชวงศ์ที่สิบเก้า ราชวงศ์ชิงของแมนจู ปีคศหนึ่ง พันหกร้อยสี่สิบสี่ ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ระบอบการปกครองใหม่สองระบอบก็คือ ช่วง ยุคที่ เป็นสาธารณรัฐจีน โดยมีประธานาธิบดีซุนยัตเซนในระยะสั้นๆ ปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า และยุคสุดท้ายก็คือ สาธารณรัฐประชาชนจีนปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ จนถึงปัจจุบัน